สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอิงครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่อง บ่าวโทน ทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้องมื้อนี้ เอาบรรยากาศเช้าๆนะครับหกโมงเช้ามาฝากนะครับ นี่คือ บรรยากาศหน้าบ้าน น้องอุ๋งอิงนะครับ เป็นอีกเช้าหนึ่งที่สดชื่นแจ่มใสครับพี่น้องท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ ฝน ตกลิ้น บ่ตกแห้งไหนตกลิ้นนะ นี่คือ สระน้ำนะครับ ตอนนี้หญ้าเริ่มขึ้นหกแล้วครับ นี่ มาเก็บภาพมุมนี้ครับพี่น้องเช้านี้ บ่ค่อยได้ย่างมาทางนี้นะ เพราะว่า สมัยตะกี้มายังมื้อเช้าทุกมื้อครับ เพราะว่าพาไอ้หมูน้อยมาแล่น ตอนนี้ป้านาง <laughs> ป้านางเป็นคนพามาแล่นนะครับ ลูกฮักเพิ่น หมูน้อย มุมนี้ก็สิมี ต้นกล้วยนะครับ บ่อปลาต้นกล้วยต้นบักยมนะครับที่คอย บัง เสริมความเขียว เสริมความงาม ให้บ้านนะครับ เหมือนกับเราอยู่ในบ้านสวนประมาณนั้นนะครับ สำหรับงานมื้อแลงนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะตอนแรกก็ว่าอยู่ ไอ้คลองสามปทุมธานี แต่ว่าได้ ยกเลิกแล้วก็ เปลี่ยนสถานที่นะครับ มื้อแลง ไปอยู่ที่พัทยาสายสามนะครับ ที่เก่าที่เดิมนะครับ พัทยาสายสามนะครับพี่น้องมื้อแลง วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อ่ะรอติดตามกันครับพี่น้องผู้ใดผ่านโอกาส รอบที่แล้วนะครับ บ่ได้ไปติดธุระ รอบนี้เพิ่นให้แก้มือใหม่นะครับมื้อนี้ ของ เอฟ ซี โซนพัทยาสายสามนะครับ ไปให้กำลังใจกันได้นะครับพี่น้องไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิงได้ นี่ เอาบรรยากาศ บ้านสวยๆนะครับมาฝาก เดี๋ยวเสาร์นี้มีธุระนะครับพี่น้องเสาร์นี้จะพา ปวัน ไป หาหมอนะครับ หมอนัด เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีโรคประจำตัว ต้องไปหาหมอตาม ที่หมอนัดนะครับหรือว่า ไปรับยา เป็นโรคหอบนะครับพี่น้อง หลังจากที่ไป พาประวันไปหาหมอนะครับก็จะกลับมาเพื่อที่จะ นำรถ ไปให้ พระอาจารย์บุญหนุนนะครับ เจิมให้ ที่วัดหนองคูนะครับพี่น้อง แล้วกะมื้อนี้มี ธุระที่จะต้องเดินทางไปบันจานอีกครับไปหาปู่คลังนะครับ ไปสะเดาะเคราะห์แก้กรรมให้กับ เอฟ ซี นะครับพี่น้อง ผู้ใดที่ ทักสอบถามบ่าวโทนมาตอนนี้ ปู่หายแล้วนะครับปู่สามารถทำพิธีได้แล้วนะครับ ผู้ใดทักมาสอบถามก็ทักเข้ามาใหม่นะครับบ่าวโทนหาซื้อบ่พอหาซื้อบ่เห็นนะครับ อ่ะผู้ใดส่วนผู้ใดที่สนใจเสื้อนะครับพี่น้องสนใจเรื่องเสื้อ ของรัตนาพรแบรนด์นะครับตอนนี้ก็มีอยู่ สองแบบนะครับที่มีเสื้อให้จำหน่าย ก็คือแบบคาถาอุ๋งอิ๋ง สีฟ้ากับสีม่วงนะครับกับแบบเจ็ดสีนะครับเจ็ดวันเจ็ดสี และมีอีกแบบหนึ่งนะครับที่ยังเหลือก็คือแบบบ้านหอบฝันนะครับบ้านหอบฝันสีม่วง ส่วนบ้านหอบฝันนี่จะเหลือเฉพาะไส้ สอง เอส เอส ตัวนี้เหลือบ่หลายครับเหลือใส่ละโต้สองโต้นะครับแล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล สี่ เอ็กซ์ แอล ห้า เอ็กซ์ แอล หก เอ็กซ์ แอล นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับก็ทักมาสอบถามบ่าวโทนได้นะครับเดี๋ยวบ่าวโทนจะให้ รายละเอียดและช่องทางการสั่งซื้อสั่งจองนะครับ นี่คือบรรยากาศเช้าๆครับ เริ่มเข่าเขียวแล้วพี่น้องเขาพอเข่าเริ่มเขียวมันก็มันก็งามไปอีกแบบนะครับบรรยากาศ เขาแนมเบิ่งมันก็ สดชื่นลูกหูลูกตานะ เขาแนมเบิ่งมัน มันสบายหูสบายตาว่าซั่นเถาะ ฝนตกพอให้เขาพอให้หญ้าเกิดอีหลีครับ ตกพอซุ่มๆ แม่ใหญ่เราถอนหญ้า ลกหญ้าใน ในเวิง บ่ให้มันลามลงไปข้างล่างนะครับ <laughs> ใครสนใจวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนนะครับเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวโทนจะไปวัดบันจานนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ วัตถุมงคลหลวงปู่หมุนนะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่ท่านหลวงปู่นะครับนำบ่าวโทนมีอยู่ตอนนี้หาเหรียญนะครับผู้ใดสนใจทักมาสอบถามเลยนะครับราคาหลักพันและก็หลักหมื่นต้นๆนะครับ ผู้ใดสนใจรุ่นใหม่ที่ทางวัดจัดสร้างนะครับราคาก็มีตั้งแต่สอง ร้อย ถึงหลักพันนะครับอ่ะทักมาสอบถามเลยครับพี่น้องมีหลายรุ่น ให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ได้จับจองนะครับหรือว่าจะเป็นแบบพระบูชา พระบูชาขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้ว สาม นิ้ว ห้า นิ้ว หรือว่าจะเป็นเก้านิ้วก็มีนะครับพี่น้องราคาก็ตามขนาดเนาะครับเนาะหรือว่าตามรุ่นที่ได้จัดสร้างตามเนื้อ เนื้อของพระนะครับจะเป็นเนื้อไฟเบอร์เนื้อ ไอ โลหะ จะสิมีราคาแตกต่างกันนะครับถ้าเข้ามาสอบถามได้ครับเดี๋ยวบ่าวโทนจะส่งรูปพร้อมราคาบูชาให้นะครับ ผู้ใดสนใจทักมาสอบถามได้เลยนะครับที่เฟซ บ่าวโทนครับเฟซบ่าวโทนนะครับเสือโปรไฟล์เสือสีแดงนะครับแล้วก็ ผู้ติดตามตอนนี้ หนึ่งจุดเก้า หมื่นนะครับทักเข้ามาสอบถามเลยครับพี่น้อง บรรยากาศครับ เพิ่มอีกแล้วมื้อนี้ อย่าลืมนะครับอย่าลืมครับอีก ไม่ถึง สัปดาห์นะครับนี่ อีกหนึ่งสัปดาห์นะครับ ลุ้นกันครับพี่น้อง อ่ะขอให้มันหมานนำกันเด้อครับ ต้นเดือนกรกฎานะครับขอให้มันหมานสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องขอบคุณเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี ครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจในเด้อครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้สำนีสักก่อนพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ